เอาล่ะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว นี่ กล่องสุ่ม iPhone ซึ่งกล่องนี้แหละ ผมมาแกะไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมได้ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูทีหลัง แต่เหลืออีก2กล่อง ซึ่งเราจะมาลุ้นพร้อมกัน เพราะผมก็เพิ่งเลิกงาน ไป เดี๋ยวสักครู่นะ มา เอากล่องไหนดี มากล่องนี้แหละ ลองกล่องแรกก่อน อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดเหมือนกัน จะมาลุ้นไปพร้อมกัน ส่วนเรื่องช่องนะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าผมซื้อจากไหนมา เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกัน ในราคาที่มันไม่แพงมาก เดี๋ยวดูกล่องแรกกันทุกคน โอ้โห มาดูกันว่าผมได้อะไรบ้าง จากกล่องใบนี้ นี่เลย สติกเกอร์มาก่อนเลย สติกเกอร์เนี่ย เต็มไปหมด แล้วก็ตัวล็อกหัวชาร์จ นี่คือสิ่งที่เขาแถมมาให้ในกล่อง แล้วเรามาดูกันว่าผมจะได้อะไรอีก ซึ่งน่าจะได้เหมือนเดิม ไม่เป็นไร ผมยังมีกล่องสุดท้าย เอานะ ลองแกะก่อน โอ้โห เม็ดโฟมเยอะเหลือเกิน ฮึบ ฮึบ ว่าแล้ว เกลือ ถ้าถามว่าเกลือไหมเกลือ แต่ถามว่าคุ้มไหม ผมว่าคุ้มนะ ในราคาที่ผมซื้อมาเนี่ย มา แต่อันนี้เขาดีมากเลย การกระแทกเขาอะ เขากันมันแบบ เฮ้ย ผมได้ AirPods ดูครับทุกคน นี่ ทั้งหมด 3 กล่องนะครับ ในราคาเพียงแค่ 2,690 บาท แต่ผมได้ AirPods มาแล้วครับ 1 มีประกันให้ด้วยนะ นี่ USB เป็นอะแดปเตอร์ ได้มาอีก แล้วก็ใส่ชาร์จ 2 เมตรด้วย คุ้มนะครับ นี่กล่องที่2นะ กล่องแรกผมก็ได้คุ้มเหมือนกัน นี่ แล้วคุณก็ยังได้เยอะแยะเลย มีอะไรแปะหน้าหลัง แล้วก็มี gift voucher เป็นบัตรแทนเงินสดในการซื้อครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ได้ใส่ชาร์จอะไรมีมาอีกเยอะมาก ที่เหลือก็จะเป็นตัวเอกสารแล้ว อ่ะ มา จบไปแล้ว กล่องที่2 อันนี้กล่องสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด ก็ต้องกล่องท้าย มาครับ กล่องนี้แหละ ผมลุ้น iPhone มากเลย ถ้าผมได้นะ โอ้โห ผมจะไปเต้นรอบบ้านเลยอะจริง เอาแล้วนะ AirPods แตกไปแล้ว1 ทีนี้แหละ iPhone ก็ต้องมา ปึ๊บ ปึ๊บ มาไหมทุกคน ผมว่าไม่มาว่ะ โอ้ไม่มาแล้ว ถ้าถามว่าแต่ยังไงถ้าถามว่าคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มนะถ้าคุณซื้อมาในราคาเนี้ยมาดูทุกคน สิ่งที่คุณได้มา เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกล่องแรกที่ผมได้มาแน่เลย ไม่ได้หูฟังมาด้วยอ่ะตัวโหอย่างนี้มันผมไม่ได้ใช้อะดินั่นเป็นแจ็คอะ ที่เหลือก็เป็นสายชาร์จ มี Type C 1อันแล้วก็สายชาร์จ1อันที่เป็นธรรมดานะ ได้ทั้งหมด2อันแล้วก็มีอะแดปเตอร์มาอีกเช่นเคยทั้งหมด2อัน เห็นไหมเนี่ย2อัน เอาล่ะ ทีเนี้ยผมจะมาให้ทุกคนดูว่าผมได้อะไรมั่งจาก3กล่องเนี้ย ซึ่งมันคุ้มมากจริง นี่ครับทุกคนผมเนี่ยเอามาให้ดูแล้วนี่คือสิ่งที่ผมได้ อันนี้คือของกล่องแรกนะครับจะมีแท่นชาร์จ wireless แล้วก็มีสายชาร์จแล้วก็มีอะแดปเตอร์ต่างๆนานาสิ่งที่พีคกว่านั้นคือนี่ครับซองแดงซึ่งผมแปลกใจมากมันมาได้ยังไง ซึ่งในเนี้ยมันก็จะมีสิ่งที่ผมแปลกใจอีกนั่นก็คือ นี่ครับ ทองคำเขาบอกเนี่ย ทุกคนดูทองคำ 96.5% ถึงมันจะไม่มีอะไรก็เถอะแต่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ไว้ผมจะไป search หาทีหลังแล้วกัน นั่นแหละครับทั้งหมดที่ได้ถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับแต่อะไรรู้ไหม ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใดแล้วผมก็ไม่ได้จะขายของให้เขาด้วยแต่ผมชอบร้านเขาชอบการบริการนี่ผมสั่งมา2วันเองนะ โอเคยังไงถ้าคุณทุกคนชอบนะครับผม รบกวน กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้ามีคลิปหน้าอีกผมจะลองทำดูว่าถ้ามันได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมอาจจะแจกคนอื่นรบกวนเม้นใต้ล่างแล้วกันถ้าใครสนใจถ้าใครอยากได้เผื่อผมมีใจดีจะแจกให้นะครับผมขอบคุณครับ